สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมา จะยกเลิกข้อความ ที่กินเงิน ให้ดูนะคะ นี่ เคยก็กด นี่ กดโทรออกหนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วก็กด โทรออกนะคะ และ ตอนนี้เราจะมาดู ข้อความที่ ยกเลิกกันนะคะ นี่ โอ เค เดี๋ยว คลิปนี้จะ พอ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยว จะ ลงใน เดี๋ยวลงในเพจ เดี๋ยวลงใน YouTube ให้ดู ว่ามันยกเลิกยังไง โอเคค่ะสวัสดีค่ะ